ชื่อเพลงว่าอยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจใช่ไหมคะอ่าชื่อเพลงยาวหน่อยเนาะอ้าวเนื้อร้องลิตาร้องได้เอ่ยพูดพูดเนื้อร้องได้แล้วใช่ไหมอ่าไหนลองพูดหน่อยสิ
อยู่ก็ ปรากฏ ตัว
เธอไม่ใช่
เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ
เธอไม่
เธอ ให้คนที่ฝัน
อ่ะเธอไม่ใช่คนที่ฝันพูดชัด
เธอไม่ใช่คนที่ฝัน แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำ
ๆยังไง
ยังไง
เก่งมากค่ะ ท่อนต่อไปมองทีไรก็ไม่ค่อยถูกชะตา
มองทีไรก็ไม่ค่อยถูกชะตา
ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป
ตลอดเวลาไม่รู้
เอ้ยตลอดเวลา
ตลอดเวลา
รู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป
รู้สึกไม่ชอบเลยซ้ำไป
แต่พอวันหนึ่ง
แต่พอวันหนึ่ง
ซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน
ซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน
ลืมปิดประตูหัวใจ
ลืมปิดประตูหัวใจ
ลืมค่ะไม่ลืมนะลืมลอลิงค่ะ
ลืม
ปิด
ลืมปิดประตูหัวใจ
ดังนั้น
ฉะนั้น
โอเคนะคะท่อนแรกของเราจะมีเพียงเท่านี้นะ
ไอ้คนที่ฉันเฝ้า
อ่ามา
เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ เธอไม่ใช่คนที่ฝัน
อ่ะตรงนี้เราจะไม่หายใจนะคะเธอไม่ใช่คนที่ฝันลากยาวไปเลยอ่ะอีกที
เธอไม่ใช่คนที่ฝัน
เก่งมากอ่ะไป เธอไม่ใช่
เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ
หายใจ
เธอไม่ใช่คนที่ฝัน
เก่งมากหายใจตรงนี้
แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กั
หายใจ
น
ไม่
ไม่รู้จะทำยังไง
ก็มอง
เธอที่ใจก็ไม่เคยถูกชะตา
หายใจ
ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบไปซ้ำไป
แต่พอ
ความจำเป็น
ซึ่ง
จะไม่รู้ว่าวันไหน
ตรงนี้จะเป็นแต่พอวันหนึ่ง
แต่พอวันหนึ่ง
ซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน
วันไหน
อีกทีค่ะแต่พอ
แต่พอวันหนึ่ง
ซึ่ง
ไม่รู้ว่าวันไหน
ดี ลืมปิด
ประตูหัวใจ
อ่าลืมปิดลืมปิดประตู
ลืมปิดประตูหัวใจฉัน
ซึ่งงาน
นั้น
โอเคอ่ะแต่พอวันหนึ่งนะคะหายใจ แต่พอ
แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน
อ่ะลืม
ลืมปิดประตูหัวใจ ซึ่งนั้น
โอเค